ครับนี่บ่ดั้งเดิมมันสิเป็นป่าไผ่แนวนี่บ่ครับแม่
แม่นบ่ค่ะเนี่ยปลูกไว้ที่แรกคือป่าไผ่กับบักพร้าว
ครับตั้งแต่เริ่มเฮ็ดสวนมาเนาะครับเนาะ
ค่ะ มีแต่ป่าไผ่ส่วนหลายแต่อันนี้ก็เป็นป่าหมากไป
แล้วแม่ก็มาปรับปรุงโซนนี้ก็เลยเอาไม้ประดับเข้ามาไว้ในนี้ซะเลย
ค่ะไผ่ก็เอาเหลือไว้แต่พอใช้งานนะคะเป็นโฮมเป็นเงานำ
โอ้ยบางทีล่ะพี่น้องว่าแม่ว่าเหลือไว้พอใช้งานก็บักหลายนะครับร่มรื่นดีคัก
นี่มันแก่อันมีโครงการจะเอาไปเผาถ่านอยู่ค่ะ
โอ้
ต้นแก่ลำแก่มันถ้าว่าซั่นมันก็แห้งไปซื่อ
ครับให้เขามาชมในเด้อตอนว่าไปเผาถ่านนะแม่
ๆค่ะ
แม่เลี้ยงหยังในนี่ครับ
แหนแดงอันนั้นลูกเขียดซื่อๆดอกค่ะเขาออกลูกของเขาเอง
อ๋อ ที่เพิ่นบ่อนอยู่นั่นคือลูกเขียด
เขียดขายาวบ้านเฮาเอิ้น
อ๋อครับพี่น้องบางทีล่ะครับ
เขียดสะอาดบ่ภาษาน่ะ
โอ้นี่12ปีได้ครับพี่น้องจังไดแนวนี้แม่เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ด อู้ไม้ประดับ
ตั้งแต่ เริ่มมา มันก็เข้า15ปี16 ปี
10 15 16ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่แม่
ค่ะ คือ บักพร้าวกับกอไผ่น่ะค่ะอายุหลายกว่าหมู่ นอกนั้นก็คอยตามมาปรับมาตามสภาพ
โอ้มีพันธุ์หลากหลายตัวนี้เฮาเฮ็ดเพื่อการค้านำแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ ใจมักนำมันดะ
ใจมักนี่มาก่อน
แม่นค่ะ
<laughs>
ใจมักดีมากก่อนวันนี้ ก็ขยายไปเรื่อย ก็ให้มันเป็นการตลาดนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
แต่ตอนนี้มันก็ตลาดยังเงียบอยู่
ตลาดยังเงียบอยู่กับมีส่วนเพิ่นกับพากันเข้ามากับร้านค้าเพิ่นก็มารับอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะมาอยู่แต่โดนๆเทื่อหนึ่ง ไปสนใจก็มาเบิ่งค่ะราคามิตรภาพ
ครับ ราคามิตรภาพแต่ว่าคุณแม่นี่บ่ได้ออกไปขายทางนอกนะครับเพราะว่าเบิ่งสวน
ค่ะราคาผู้ผลิต
<laughs> เบิ่งสวนสวนกว้างครับพี่น้องนี่ต้นหยังนี่ครับแม่ต้นนี้ครับผม
อันนี้เรียกว่าบีโกเนีย
โอ้คือซื้อฝรั่งเถอะแม่
ค่ะบีโกเนียแต่ว่าเขาก็จะมีสายพันธุ์ของเขาแยกย่อยออกไปอีกแต่ไม่รู้ชื่อมัน
เขาเอาไปเฮ็ดแนวใดครับไปห้อยประดับ
รู้แต่ตระกูล เป็นไม้ประดับค่ะไม้ประดับไม้แขวนจังซี่ล่ะเอาไปตั้งโต๊ะอย่างหยังก็ได้
แพงบ่แม่ต้นหนึ่งครับถ้าแม่ขายประมาณ
ตัวนี้ก็ขายอยู่150ค่ะอันนี้
โอ้150ถ้าไปเขาร้านนี่สิแพงเด้อนี่ครับ
ก็แล้วแต่ต้นทุนที่เขาจะได้มาถ้าเขามีค่าเช่าร้านมาค่าพนักงานเนาะเขาก็ต้องบวกเป็นต้นทุน
เนาะ ครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ามานี่ได้ราคามิตรภาพเลยครับพี่น้องมีหลายแห่งนี่ นี่ บ่ฮู้ทั้งนั้นได้นี่ครับมีแต่ต้นผมบ่ฮู้ทั้งนั้นได้นี่
อันนี้เรียกว่า แน่เดี๋ยวจะด่า
แม่หลง
แม่ก็อันนี้
นี่มีแต่แนวแปลกๆนี่แหละครับพี่น้องบ่ซ้ำกันนะครับ
สมอง
โอ
ค่ะ
้
อันนี้ก็บีโกเนียเหมือนกันค่ะแต่มีหลายสายพันธุ์
ต้นนี้เหมือนกัน โอ้กะแบบที่ห้อยเมื่อกี้นี่บ่แม่
ค่ะ
โอ้นี่เพิ่นออกดอกมันงามตัวนี้ครับดอกเพิ่น
ค่ะชื่อเดียวกันแต่ว่าเขาก็จะแยกย่อยสายพันธุ์ไป
เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง คือความหลากหลายอยู่ในสวนของแม่นี่ที่เฮ็ด กระถางที่ถูกสุดนี่จักบาทครับแม่
15 20 ก็มี
แม่นบ่ มีคือกันบ่
มีค่ะ
เอาอย่างเช่นต้นนี่นี่ ต้นที่เขามาปลูกกันนี่
แต่ว่าตัวนี้มันก็มีราคาอยู่ค่ะ มันใหญ่สะ อันนี้
ปกติสิเป็นสีเขียวแม่นบ่ครับ
ค่ะ มรกตดำ
อ๋อ มรกตดำก็มี
ตัวนี้ตัวดำมันจะแพง นี่ อันนี้ตัวเขียวแบบดั้งเดิมธรรมดา
อ๋อ ถ้าเป็นดำนี่แปลกๆ นี่จักบาทครับ มรกตดำ
ตัวนี้แม่ขายอยู่ 150
เอา 150 เท่านั้นตัวนี้แม่
ค่ะ
ก็บ่แพงครับ 150
จาก กิ่งเดียวมันก็เป็นกอล่ะ
โอ้
นี่มันเป็นกอล่ะ ถือว่าบ่แพงดอกค่ะ แต่กี้มันเป็นกิ่งเดียว
โอ้ 150 ว่าซั่นพี่น้อง นี่ผู้ใดมาซื้อนี่สิถืกใจแฮงอยู่นี่ เพราะว่ามันสิบ่คือจั่งสวนทั่วๆ ไป
ค่ะ คือมาชมเบิ่ง เป็นไม้ประดับโดยเฉพาะ ไม้ประดับในร่ม ในบ้าน ในที่ทำงานนะคะ
เพราะว่าสวนนี่มันเกิดจากใจฮักครับพี่น้อง
ค่ะ
การเพาะไม้แต่ละอย่างนั่นมันจั่งบ่คือสวนที่เฮาเห็นทั่วๆ ไป
เป็นความชอบของเราเอง
ครับ คือไม้ที่แม่เลี้ยงนี่มันงามแล้วได้ครับ มันเหมาะสมกับราคานี่ อีหยังแม่ต้นนี่ครับ
อันนี้เรียกว่า ฟิโลเดนดรอนเบอร์กิน
ห่วย แม่คือจำชื่อได้
เนี่ย บางอันก็ลืมคาว คือตัวนั้นยังนึกบ่ทันออก
แม่นบ่ครับ ตัวนี้มันจักบาทครับต้นหนึ่ง
ตัวนี้
โอ้ ตัวนี้
ขาย 100 เดียวค่ะ
เอ้า อีหลีบ่ครับ
ค่ะ เพราะว่าแม่ขยายพันธุ์มาเอง
แม่ขายแค่ 100 เดียวเท่านั้น
ถ้าต้นใหญ่ก็แพงกว่า
โอ้โห ไม้แปลกๆ ทั้งนั้นเลยแม่
ตัวนี้ก็ โอ้โห ครับพี่น้อง เกล็ดมรกตค่ะ
เกล็ดมรกต
ค่ะ
100 คือกันบ่แม่
อันบ่ถึง อันนี้ 50 ก็มี
โอ้ พี่น้อง 50 บาท
30 50
30 ก็มีว่าซั่นครับพี่น้อง นี่ เอาไปตั้งนะครับ เอาไปตั้งอยู่หม่องทำงานเนาะครับเนาะ
อันนี้ปีกนางฟ้าค่ะ เพิ่นเรียกปีกนางฟ้า
เหมาะสำหรับนางฟ้าอยู่นำออฟฟิศเด้อครับ มาซื้อไปไว้โต๊ะได้
แขวนหน้าบ้าน
ครับ
ข้างบ้านค่ะ
150 หรือหลายกว่านั้น
อันนี้ 100 เดียวค่ะ นี่ 100
100 เดียวเท่านั้น
จ้า
อุ้ย ราคาพี่น้องมิตรภาพแฮงครับ มิตรภาพกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ เพราะว่าพันธุ์ม่วนนี้ มันเป็นพันธุ์เฉพาะหน่อยคนที่สิมีไว้ในครอบครองนะครับ หน่อยคนที่สิมีมาไว้ครอบครอง นางฟ้าเอาไปฝากนะครับ ซื้อไปฝากเจ้านาย ซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่
ค่ะ
ได้เบิดครับ เข้ามาเบิ่งอยู่นี่ท่านสิได้เห็นแต่ของที่สวยงาม
ฟิโล เป็นฟิโลใบเลื่อยค่ะ ฟิโลเดนดรอนใบเลื่อย
ราคาก็กันเองอีกคือเก่า
ค่ะ บ่ถึง 100 หรอกค่ะ
บ่ถึง 100 โอ้ย ต้นนี้แม่ คืองามเลยครับ โอ้ย ลักษณะเพิ่นครับ ราคาบ่ถึง 100 แม่วะ
ค่ะ
ตาย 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 ตาย
มันสิต้นใหญ่ค่ะ ค่ะ เลี้ยงมันต้นใหญ่
เหมาะเลยเนาะครับ สำหรับคนที่สิเอาไปเลี้ยงต่อไว้ประดับบ้าน ค่ะ ประดับหยังเนาะครับเนาะ
ใหญ่แล้วมันก็อลังการล่ะ
เปลี่ยนกระถงกระถางซื่อๆ ก็งามแล้วตัวนี้แม่
ค่ะ แม่น
กระถางมันใหญ่ขึ้น
เขาจะเลี้ยงง่ายค่ะ บ่ต้องเร่งปุ๋ย เขาคือเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอะค่ะ
ครับ
บ่ต้องเร่งปุ๋ย บ่ต้องใส่ปุ๋ยทุกเดือน
ไอ้พื้นนี่แม่บ่ได้ลาดปูนตัวนี่
บ่ค่ะ เอาผ้าปูกัน ไว้ยามฝนตกให้ยังย่างง่ายบ่เปื้อน
โอ้ พี่น้อง เป็นแนวคิดเด้นี่ครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นคือกัน ผมไปย่างหลายหม่องเขาสิเป็นปูน
ธรรมดา ว่าปูนมันฮ้อนตัวค่ะ มันคายอากาศบ่ได้ แต่ยามันลงทุนหลายโพด
ตัวนี้สิถูกกว่าแม่นบ่แม่
อันนี้ของลูกเขาเอามาใส่แล้วเขาเซา เจ้าของก็ได้เอามาใส่ต่อนะคะ
อ๋อ นั่นเป็นคือจั่งกระสอบปุ๋ยครับ
แต่ว่าถ้าซื้อมันก็แพงอยู่ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นของที่เฮาใช้อยู่แล้วเนาะครับเนาะ ค่ะ เพิ่นก็เซาใช้งาน เฮาก็เลยเอามาปู
ค่ะ มันยังใช้ประโยชน์ได้อยู่
โอ้ พี่น้อง ของที่มีอยู่มาเฮ็ด มาปรับปรุงเฮ็ดเป็นแนวใหม่
ค่ะ
ใช้ดีเสยครับ นี่ แนวนี้ก็งามๆ ทั้งนั้นเลย
ค่ะ รวยโชคที่ค่ะ อันนี้
โอ้ สิแพงขึ้นมาบ่แม่รวยโชค
ค่ะ ก็แพงกว่าอยู่ นั่นอยู่นำขนาดมันค่ะ
ขนาดมัน
เออ ขนาดของต้น
ขนาดของต้นว่าต้นน้อยต้นใหญ่ จ้า ใส่ทรงงามส่ำใด
ค่ะ อันถ้าต้นนี้ก็ 200
200 บาท
แต่ว่าต้นน้อยก็มีอยู่ อัน
หลักร้อยก็มีคือกัน
บ่ถึงร้อยก็มีค่ะ
เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เลือกได้ตามใจชอบนะครับ มักงามส่ำใดก็ราคาแม่ก็หลักร้อย บ่มีขึ้นหลักพันเลย
ค่ะ บ่มีต้นใดถึงพันดอก
บ่มีเลยบ่แม่
บ่ค่ะ บ่กล้าขายถึงพัน
โอ้ ราคามิตรภาพครับพี่น้อง
สิเอาต้นน้อยให้เบิ่ง
โอ้ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง อยู่ในสวน สวนไผ่แม่ฮัก แม่ฮักแม่ก็เลยเฮ็ดสิ่งนี้ออกมา มันก็เลยเฮ็ดได้ดี
ถ้าต้นน้อยนี่ก็ 50 บาทค่ะ
50 บาทเท่านั้นบ่ครับแม่
จ้า
ทรงงามๆ นั่น 50 บาทเท่านั้น
ค่ะ
เอ้ยครับพี่น้อง นี่ไม้แปลกๆ แม่ แดงๆ นี่คือจั่งเลือดนี่ แนวใดครับ
ก็บีโกเนียคือกัน
บีโกเนียคือกัน
ค่ะ เพราะว่ามันจะหลายสายพันธุ์
ปลูกในออฟฟิศในหยังได้อยู่บ่ครับแม่
อันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันอาจก็ได้อยู่ได้ล่ะค่ะ คันมีพื้นที่ เพราะว่าเขาสิส่งพุ่มใหญ่แน่นะ
โอ้ย บางทีละพี่น้อง แม่ออกแบบเป็นงานศิลป์ครับ นี่มันเด้อ
<laughs>
นี่ครับต้นนี้
เงินไหลด่าง
เงินไหล
ค่ะ ไหลด่างขาว
ไหลด่างขาว
ธรรมดาไหลมันจะเขียวซื่อๆ ค่ะ ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมมันจะเขียวซื่อๆ
โอ้
ตัวนี้มันเป็นตัวด่างขาว
ถ้าซื้อกระถางนี่ก็ได้เทิงไม้ตัวนี้นำ
ก็แล้วแต่ค่ะ
<laughs>
คันว่าอยากได้ก็เป็นกระถางที่บ่ถึงร้อยก็มีค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็น
อ๋อ นั่นเฮาไปเฮ็ดไม้ใส่เอา
เอาไปก่อหลักเอาเอง
ครับ ตัวนั้นก็บ่ถึงร้อย
บ่ถึงค่ะ
โอ้ พี่น้อง ด่างได้นี่ครับ
เงินไหลด่าง แต่ก่อนน่ะ เงินไหลด่าง เขานับใบ เขาขายเป็นใบเป็นข้อ
โอ้
แต่ก่อนนะคะ แต่กี้มันแพงหลาย แม่ก็บ่ได้ซื้อดอก บัดมันราคาลงจั่งเอามาขยาย
คือเฮาเอามาแล้วเฮาก็ขยายเอานี่บ่แม่
แม่นค่ะ
ไอ้ข้างในนี่ผมขอถามหน่อยเด้อครับ จ้ะ ในกระถางนี่แม่ใส่อีหยังเข้าไปเป็นวัตถุ
หมักเองค่ะ เอา มีใบไม้ในสวน ครับ เจ้าของ ปุ๋ยคอก แกลบดำ แกลบดิบนี่แหละค่ะ
เฮาหมักให้มันเบิดความร้อนซะก่อน เฮาจั่งเอามาเฮ็ด
ผสมใส่กัน เอาสุมใส่กอง
หมักในกองเลย
ตอนหน้าฝนมันเปียกฝนไปมามันก็เปื่อย
โอ้ โอ้ พี่น้องบ่ได้ซื้อได้หาเด้ พี่น้องสามารถเฮ็ดได้เองได้นี่ คือจั่ง
คันมีใบไม้หลาย มีขี้งัวเนาะ ขี้วัว มูลสัตว์นั่นล่ะค่ะ ก็แกลบดิบ บ้านเฮาส่วนมาก เดี๋ยวนี้เพิ่นมีโรงสี สีข้าวเองเนาะ
ครับ
ก็เอามาคนใส่กัน แต่ฤดูนี้เฮาต้องหดน้ำ ถ้าเฮาสิหมักตอนนี้ มันบ่มีความชื้นนะคะ
มันก็สิบ่เป็นปุ๋ย บ่ย่อยง่าย
ค่ะ มันบ่สลาย แต่ว่าหน้าฝนถิ่มไว้โลด เดี๋ยวมันก็สลายไปเอง
โอ้ ร่มรื่นแฮงคักขนาดนี้ น่าสิอยู่ อู้ ถ้าอยู่ติดทางนี่จะแม่นสิบ่ทนขายเนาะนี่ นี่อยู่ในเลิกเด้ครับ ในเลิกเข้ามา
จักได้
นี่ระบบน้ำของแม่นี่ก็ใส่เทิงๆ นี่ครับ เป็นมินิสปริงเกอร์บ่แม่ เขาเอิ้นแนวนี่
ค่ะ มันหดผู้เดียวบ่ทันติล่ะ
นี่ครับ ใส่ท่อเทิงๆ เลยครับ
ใส่ท่อ มันบ่ทัน ต้องเปิดสองก๊อก ไอ้อันหนึ่งก็ให้เพิ่นโปรยไป
อ๋อ เป็นการออกแบบที่ดี
อันนี้ก็พลูหัวใจแนบค่ะ
พลูหัวใจแนบ
จ้า แนบอุรา
แนบอุรา
แล้วแต่
ชื่อม่วนไปเรื่อยเถอะแม่
ค่ะ พลูหัวใจแนบ
โอ้
นี่ยาวนะ ยังบ่ทันได้ขยายเพิ่น ถ้าเอาแนบไว้อย่างเงี้ย เขาก็จะแนบขึ้นไป
แนบขึ้นไปเลย
จ้ะ
อ๋อ
แต่ไม่เกาะหลัก ทำหลักให้แล้วไม่เกาะ
โอ้
ค่ะๆ
แต่เขาสิแนบไปซื่อ
ค่ะ เขาสิมีฮากแล้วเกาะไปแบบนี้ อันนี้ก็เงินไหลติค่ะ ไหล เงินไหลนองทองไหลมา แต่โบราณเฮานั่นล่ะ
โอ้ ชื่อมงคลทางโน้นแม่เนาะ
ค่ะ ออมเงินออมทอง
ออมเงินออมทอง
ค่ะ
พุ่มใหญ่แนวนี่บ่แม่นสิ 600-700 บ่แม่นี่
โอ้ย บ่ถึงหรอกค่ะ
บ่ถึงคือกันบ่
อย่างมากก็ 300 คันมีผู้สนใจ
โอ้ คุยราคากันได้
วีโกเนีย แดงมังกรค่ะ ตัวนี้
วีโกเนียแดงมังกร
จ้ะ ชื่อหูอยู่ตัวเดียวที่ชื่อเฉพาะ
<laughs> คุณนะครับ
แดงมังกร
มีการจัดสรรแบบสร้างสรรค์ เฮ็ดคือจั่งหม่องนั่งก็ได้ตัวนี่แม่ แต่กินเป็นหม่องนั่งบ่ครับผม
แม่นค่ะ วันนี้ย้ายหลังคาไปไว้พุ้น ก็เลยเอาต้นไม้วาง บ่รื้อออกนะคะ มันเป็นไม้ไผ่
นี่ครับ มาเลือกเอาเลยครับนี่ มาเลือกเลยเด้อครับ พี่น้องอยู่ในนี้ครับ
โอ้ย อันนี้ก็วีโกเนียใบมะละกอเหมือนกันค่ะ อันนี้จะมีดอก จุ๋มกระจิ๋ม
อุ้ย คือดอกงามเลยครับ ตั้งอยู่ โอ้ ตั้งอยู่โต๊ะทำงานคือสิดีแฮงครับน้อง นี่ครับ สร้างสรรค์แฮงครับ
ในมุมบ้านมันค่ะ ตัวนี้ก็บีโกเนียลายจุด หรือมาคูลาต้า ตัวนี้ชื่อฝรั่ง
อุ้ย
อันนี้ดอกอยู่เรื่อยๆ นะคะ มีดอกตลอด
มันสิเป็นแนวนี้เลยบ่แม่ สำหรับการจัดสวนนี่มันเหมาะแฮงขนาด
แล้วแต่ผู้มัก
โอ้ย พี่น้อง
คัน สูงประมาณ เฮาบ่อยากให้มันสูง เฮาก็ตัดขอมาขยายได้ค่ะ แต่บางคนก็อยากจะเลี้ยงให้มันอลังการ
งามเนาะแม่เนาะ
มันก็จะมีดอกเรื่อยๆ ค่ะ
ชอบรำไรหรือชอบแดดครับ
รำไร
รำไร
ไม้ในสวนแม่มีแต่ไม้รำไร
รำไร
อยู่ในบ้าน อยู่ในออฟฟิศค่ะ อยู่ที่ทำงาน
เป็นบ้านจัดสรร เป็นไอ้
ค่ะ
ตั้งหน้าบ้านไปจั่งซั้นเนาะแม่เนาะ
ไว้ซอยดูดสารพิษค่ะ
พวกสารพิษ สัตว์ PM 2.5 ที่มันกำลังหลายอยู่ในขณะนี้
แม่น ถ้าโตสิดัก PM 2.5 ได้ดีคือตัวนี้ค่ะ พรมญี่ปุ่น
พรมญี่ปุ่น
ค่ะ ตัวนี้ ใบเขาหยักๆ สิ เขาจะกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ดี
โอ้ย นี่ครับ ต้นไม้กรองฝุ่น
อันนี้
ก็มี
มันเป็นการวิจัยของ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นค่ะ จำมาเว้า
เพิ่นก็มีดอกพร้อมตัวละแม่
ค่ะ บ่ต้องมีแดด แต่เพิ่นมีดอกตลอด แต่ว่าไม่มีกลิ่นแค่นั้นแหละ
โอ้ โอ้ย มีแต่ต้นไม้แปลกๆ ครับพี่น้องพุ้นนะ
มี
เคยเห็นเลยครับ
มีอยู่สองอย่างที่เพิ่นเป็นไม้ดอกโดยที่บ่ต้องมีแดด ต้นนี้เพิ่นก็ดอกเหลือหน่อยละ
ครับ
เดี๋ยวสิหยิบให้เบิ่ง
จริงๆ อยู่นี่มีครบ มีครบเลยครับ มีครบ
ก็บ่ครบปานใดดอก แต่ก็หลายอยู่ค่ะ
หลายอยู่แม่ว่า
ตัวไหนเลี้ยงยาก ราคาสูงก็บ่เฮ็ดนะค่ะ
พุ้นนะครับ แต่ละอย่าง เพราะว่าแม่นี่บ่ได้ออกไปขายนะครับ แม่สิเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดด้วยใจฮักอยู่นี่ หดน้ำเองคู่มื้อ ซอยกันนะครับ
วันเว้นวัน ถ้าลมหนาวแรงก็เหี่ยว
โอ้
นี่ค่ะ คุณป้อม อันเนี้ยไม่ต้องมีแดด เขาก็มีดอกเรื่อยๆ
โอ้ นี่ครับนี่ ออกดอกอยู่ในฮ่ม
ค่ะ อันไหนมันแก่แล้วสีชมพูก็จะจางไป ตัวที่ออกใหม่ๆ ก็สีชมพูจะเข้ม ค่ะ
นี่บ่ครับ ออกใหม่เป็นแนวนี้บ่แม่
สีชมพู สีแดงนี่จะเข้ม
อ๋อ
พอใกล้ๆ จะโรยก็จะเหลือสีขาวเยอะ
โอ้ย ครับพี่น้อง
แต่ไม่รู้ชื่อนะอันนี้
<laughs>
บอกชื่อไม่ถูก
การออกแบบดีเลยครับ ออกแบบได้ลงโตภายในสวนป่าของเฮา
ดีไซน์ไปตาม
ดีไซน์
ความพอใจของเจ้าของค่ะ
เนาะครับแม่ งามแฮงเนาะครับ ดีไซน์ออกมาแล้ว คือแปลนได้ ได้เวลาใดครับ มากวาดมาหยัง
โอ้ย กวาดกองไว้ ยังบ่ทันได้เอาไป สิเอาไปลงคลองใส่ไก่ให้มันหมักตอนฝนมานะคะ แต่มันยังบ่ทันได้เอาไป ยังบ่ทันมีเวลา
ครับ ถ้าไผสิซื้อไม้ประดับนี่แม่มีเบอร์โทรอยู่บ่ครับผม
มีอยู่ค่ะ
ครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับแม่
081
081
685
685
6342
6342
เอาของพ่อต๋องก่อนเด้อค่ะ ตัวนี้
ครับผม
แล้วก็ 08 เดี๋ยว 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 แหม เบอร์ตัวเอง 081
081
730
730
8960
8960
ค่ะ แม่แหม่มค่ะ เบอร์นี้
แม่แหม่มนะครับ
จ้ะ
สองเบอร์เลยเนาะครับ
ค่ะ
มีผู้ใดสนใจไม้ประดับ
ติดต่อเบอร์หนึ่งบ่ได้ก็โทรอีกเบอร์หนึ่ง
ครับ นัดรับได้แถวๆ อ่างศิลาใกล้ๆ กันนี่เนาะครับเนาะหรือว่าเข้ามาเบิ่งสวนได้
ได้อยู่
ได้อยู่ สำหรับอ่างศิลา
ค่ะ นี่มาดูต้นใหญ่ เศรษฐีมีทรัพย์
โอ้ คลองไส้ไก่อีหลีตัวนี้ ตัวนี้
แต่ก่อนมันก็เป็นที่โล่งๆ เวลาฝนตกน้ำมันก็ไหลหนีไปเลยนะคะ
โอ้
ก็เลยเฮ็ดดักไว้เพื่อให้กักน้ำให้มันซึมลงลุ่ม บัดนี้ใบไผ่ก็กองไว้นี่ บัดฝนตกมามันสิยุบโต ก็จั่งสิโกยขึ้นมาหมัก
โอ้
มาหมักเป็นปุ๋ย เป็นดินปลูกนะค่ะ
ครับ ส่ำเฮ็ดหลุมไว้ถ้าใส่ปุ๋ยหมัก แล้วยามนั้นจั่งเอาขึ้น
ค่ะ ให้มันฝนมาแล้วมันซุ่ม มันเปียก มันก็เอาขึ้นได้ง่ายนะคะ
โอ้ นี่โซนนี่ก็น่าสนใจครับพี่น้อง
เอามาหมักใส่ปุ๋ยคอก ใส่แกบดิบ แกบดำซั่นค่ะ
โซนนี้มันไม้กระถางตั้งหน้าสำนักงานนี่ นี่แม่ โซนนี้
ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าต้องตากแดดด้วยค่ะ
มักแดด
แดดส่ำนี่ได้อยู่ แต่อย่าแดดกลางวัน
อ๋อ อย่าแดดจัด
จ้ะ อันเนี้ยเศรษฐีมีทรัพย์ค่ะ ชื่อเพิ่น
เศรษฐีมีทรัพย์
ต้นน้อยก็มี อันนี้ต้นใหญ่มันก็
500 ได้อยู่บ่แม่นี่
ค่ะ ได้อยู่ค่ะนะ ส่ำนี่ โอ้ ต้นใหญ่อลังการนี่
เศรษฐีมีทรัพย์
ค่ะ
500 ได้เด้อครับ ต้นระดับนี้ครับ งาม
ต้นน้อยก็มีค่ะ บ่ถึง 100
ต้นน้อยก็ราคาก็กระจุ๋มกระจิ๋มลงมาอีก
จ้า จ้า แม่น ตามขนาด
นี่ครับ พวกที่ซับฝุ่น PM 2.5 ที่แม่ว่าหลายแฮง หลากหลายแฮง โอ้โห ต้นนี้ยังคือมีดอกเนี่ยนี่ครับ
อันนั้นเรียกว่าโฮย่า
โฮย่าบ่แม่
ค่ะ โฮย่าด่าง
โฮย่าด่าง
ค่ะ ดอกมันบ่ทันบานค่ะ
อ๋อ กัน
มันก็ตูมอยู่
อ๋อ เพิ่นด่างสีขาวชมพูเลยตัวนี้แม่
แม่นค่ะ ธรรมดามันจะเป็นเขียวล้วนนะคะตัวนี้มัน
ครับ
เขาก็เลยเอิ้นด่าง มันมีขาวมีชมพู
โอ้ น่าสนใจแฮงครับพี่น้อง
ค่ะ
น่าสนใจแฮงคุณนะครับ นี่ เอากระเบื้องปูแล้วก็ทั้งล่างนี่เป็นช่องคลองไส้ไก่นะครับ <laughs> เทิงๆ ก็แม่ก็เอาวัตถุดิบที่มีอยู่ข้างในก็คือ ไม้ไผ่
มันบ่มีที่ก็เลยเอามาหาหม่องว่าง
อ๋อ
ตัวนี้ก็โชคเก้าชั้นค่ะ
โอ้ย
โชคเก้าชั้น
ชื่อเพิ่น ไม้มงคลหลากหลายครับพี่น้อง หลากหลายชนิด
ไม้มงคล
คุณนะ
ตัวนี้เรียกว่าเล็บคุดลังกา ค่ะ อะไร ใบมันนี่เฮาเอาไปใส่อาหารได้
โอ้
เอาเป็นถ้วยเป็นจาน
แม่นครับ มันต้องลงอยู่เนาะ
แม่น
เป็นหลุมลงไป
ใส่ขนมที่ของบ่แม่นของฮ้อน หรือเอาไปรองในกล่องโฟม แล้วจั่งใส่อาหารร้อนๆ ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เพราะธรรมดาเล็บคุด ใบเล็บคุดนี่มันกินได้อยู่แล้วนะ
แม่นบ่ครับแม่
ค่ะ มันมีหลายสายพันธุ์
โอ้
ตัวใบฝอยๆ นั่นก็เอามาชุบแป้งทอดก็กินได้ค่ะ มันมี โอ้ย เขียว
เป็นแต่เอาไปกินกับป่นดีแท้แม่
แต่ว่าปลูกไว้ก็จะเสียดายติค่ะ บ่อยากเด็ด
โอ้ เพิ่นงามเนาะ ค่ะ แม่นๆ เพิ่นมีแปลกๆ
ว่าจะถ้าเก็บใบมันมาใส่
โอ้ย บางทีครับ นี่ต้นกินกับตำบักหุ่งแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
มีเบิดทุกอย่าง
บ่งาม บ่ใหญ่ บ่เก่ง ปลูกตัวนี้บ่เก่ง
นี่ที่ละครับ แปลนๆ แนวนี้บ่น่าเชื่อเด้ครับ ว่าแม่อยู่กับพ่อสองคนเท่านั้นเด้ครับ สะอาดได้คักปานนี้ครับ ผมก็บ่น่าเชื่อเลย
ค่ะ บ่กวาดก็ โอ้ย ก็ฮก คือบ้านร้าง สวนร้างนะคะ ฤดูนี้แฮ่งเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะ
ครับ นี่ล่ะจั่งว่าบ่ได้ออกไปขายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จั่งบ่ได้ออกไปขาย
บ่มีเวลา
ดูแลในสวนนี่ก็
แม่น
ค่อนข้างที่จะหลายอย่างแฮง
คันแม่นเฮาออกไปเฮาก็ถิ่มทางนี้บัดนี้ บ่มีไผเฮ็ดแพะ
บ่แม่นตื่นแต่เช้าพุ้นบ่ครับแม่
ก็บ่เช้าปานใดดอกค่ะ
ประมาณ
6 โมง 7 โมงก็กินกาแฟแล้ว ลางเทื่อ 2 โมงจั่งลงมือจั่งซั้นนะ
โอ้
อันนี้ก็เศรษฐีมีทรัพย์ค่ะ ต้น
แต่ว่าต้นนี้สิใหญ่แฮงนะครับเนาะ ค่ะ ต้นนี้เป็นทรงพุ่มใหญ่แฮง ต้นนี้สิใหญ่แฮงครับพี่น้อง เหมาะแฮง
มาทางนี้
นี่ใต้ฮ่มไผ่เลยครับพี่น้อง ปกติคนมีฮ่มไผ่แนวคือแม่มีแต่ตัดถิ่มเบิด
เอาไว้ใช้ประโยชน์ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ล่ะที่เอาไปเป็นประโยชน์อีกรอบหนึ่ง จะเอาไปเผาถ่าน
โอ้ เดี๋ยวผมก็สิลองมาเบิ่งให้ว่าเอาไม้ไผ่เผาถ่านนี่มันเป็นจั่งใด
ค่ะ เดี๋ยวคันเป็นมีผลแหละสิเชิญคุณป้อมมาดู
ครับ
กำลังริเริ่ม
ขอลงมาเบิ่งนำครับ อยากเห็นการเผาถ่านด้วยไม้ไผ่ ต้นหยังนี่แม่ มันคืองามแท้นี่
เรียกว่า
พี่น้อง
งาช้างค่ะ
คืองาช้างปกติคือจะยาวๆ แม่
ค่ะ อันนี้ดอกเพิ่นติค่ะ ดอกเขากำลังจะบาน มันจะหอมกลางคืนนะคะ
อ๋อ จักบาทครับแม่ ถางนี่
โอ้ ตัวนี้ว่าสิเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ
โอ้ กำลังมีแค่นี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ มันอยู่นี่มันสามต้นพุ้น มันบ่ทันได้แยกออก
อ๋อ ถ้าแยกนี่ราคาสิแพงบ่ตัวนี้
ก็ประมาณ 100 แค่นั้นนะคะ เคยขายเพิ่น 100 หรือ 100 กว่าแล้วแต่ตามขนาดนะคะ
อ๋อ ถ้าแยกแล้วแม่นบ่แม่
ค่ะ อยู่พี้ก็มีอยู่ ก็แต่ก่อนมันก็แพงหลายอยู่นะคะ
อู้ น่ะมีใต้ฮ่มบักม่วงก็มีอีกเด้ครับพี่น้อง
บางเทื่อบ่มีหม่องก็ย้ายไป บางเทื่อหลบแดดเด้อค่ะ เทื่อย้ายหนีแดดคือกัน
อ๋อ ตัวนี้ก็มีคือกันนี่
ค่ะ ตัวนี้ แต่ก่อนก็ขายเพิ่นอยู่ 200 ค่ะ ต้นซ้ำ ต้นนั้นบ่ทันได้แยกออก
โอ้ย ครับพี่น้อง
มันดอกมันจะหอมกลางคืน มันเป็นไม้ฟอกอากาศดูดสารพิษค่ะ
ดูดสารพิษ
กลางคืนจะคายออกซิเจน เฮาเอาไว้ในห้องนอนได้
ไว้ในห้องนอน
ค่ะ กลางคืน
ไว้ห้องนอน ห้องรับแขกได้เลย
ค่ะ และไม้ทุกอย่างในเนี้ยช่วยดูดสารพิษได้หมด เดี๋ยวนี้บ้านเฮาเพิ่นนิยมเฮ็ดบ้านปูนเนาะค่ะ
แม่นครับแม่
ต้องหาต้นไม้ไปไว้ให้มันดูดสารพิษจากพวกสีพวกปูนที่เฮาสร้างบ้าน
โอ้ ครับครับ
เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายเนี่ย มันจะมีสารฟอร์มาลดีไฮด์นะคะหลาย คันเฮามีต้นไม้ไว้มันก็สิซอยดูดซับสารพิษ
โอ้ สนใจ น่าสนใจแฮงแม่ น่าสนใจแฮง
บางคนก็อาจจะไม่รู้ คิดแต่ว่าต้นไม้มันสวยเฉยๆ
แม่นครับ
ใช่ไหม
แม่นแม่
มันมีประโยชน์ค่ะ
ก็คือแม่ว่านั่นล่ะ ทุกมื้อนี้คนเฮ็ดบ้านมีแต่บ้านปูน
แล้วมันก็ฮ้อนค่ะ
แม่นครับ แล้วทางในอากาศก็บ่ได้ถ่ายเทหยังได้ครับ ทางใน
มันทั้งปูนเนาะ เฮาผสมปูนฉาบแล้วทาสีอีก แล้วเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลาย พวกสีทาบ้านทาหยังที่มันจะมีสาร ฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ คันเฮามีต้นไม้ม่วนนี่มันสิซอยดูดซับสารพิษ
เป็นความรู้อีกแล้วครับ
สารพิษทุกอย่างน่ะ ต้นไม้สิคอยดูดซับไปค่ะ ถ้าเฮามีไว้ มันก็จะร่มรื่นร่มเย็น มันจะคายออกซิเจนให้เรา
โอ้ย คุณนะครับพี่น้อง ตายตายตาย มีแต่ต้นงามๆ ประมาณนี้ มีแต่ไม้ประดับงามๆ เลยครับพี่น้อง แล้วก็เลี้ยงจนใหญ่จนงามรุ่นนี้ ลางต้นนี่ใช้เวลาเป็นปีบ่แม่
แม่นค่ะ เกินก็มี
เกินก็มี คือจั่งใหญ่ๆ แนวนั้นครับ
ตัวนี้ก็เรียกว่ามอนสเตอร่า
นี่ มอนสเตอร่า แปลกๆ อีก
ตัวนี้ถ้าเอาไปไว้กับต้นไม้เขาสิตายขึ้น มันมีดอก มีหน่วยมันกินได้
แม่นบ่แม่
แม่น แต่ของแม่อยู่นี่มันบ่ทันใหญ่ อยู่บ้านอยู่กรุงเทพฯ มันขึ้นต้นบักม่วง
อ๋อ
มันมีออกดอกแล้วมันก็เป็นฝัก เอามากินได้
ถ้ามันเป็นน่ะ ผมลองชิมมึงนำเลยเด้อ
โอ้ จักยามใดที่ละมันบ่ทันขึ้น
อ๋อ มันต้องขึ้นนำต้นไม้ซะก่อน
ค่ะ มันต้องสูงนะค่ะ อยู่บ้านพุ้นมันก็บ่โดนได้ล่ะ 2 ปี แต่ว่าเขาตายขึ้นต้นม่วง มันเป็นดอกแล้วมันก็เป็นหน่วยแล้วมันเอามากินได้นะคะ
โอ้
ปอกเปลือกออกคือหมากเขียบเนี่ย เว้ามันก็บ่เห็นภาพหรอก เพราะอยู่
ต้องเห็นหน่วยมันเนาะแม่เนาะ
บาง มันบ่ค่อยเห็น
ครับ เราต้องมาเบิ่งหน่วยมันช่วงที่มันเป็น
สิบ่ค่อยเห็น
นี่ครับพี่น้อง ดอกงามๆ ครับ
งาช้างติค่ะ นะครับ เป็นสมุนไพรนำได้ค่ะ งาช้าง ว่านงาช้าง
หม่องเก็บกระถางมาคือ <laughs> หม่องเก็บกระถางของอีแม่นะครับ เสียบเสียบเสียบไว้อยู่ต้นไผ่นี่ครับ โอ้ เข้าท่าแฮงนะครับเนาะ เอามาอุดหนุนแม่ได้เด้อครับ สำหรับโซนไม้ประดับ นี่คือโซนไม้ประดับเด้อครับพี่น้อง ก็มีหลากหลาย
ไผมักก็มาชมเบิ่งค่ะ
ครับ ไผมักก็มาชม มาแลกเปลี่ยนกันกับแม่ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ค่ะ ถืกใจตัวใดเฮาจั่งหยิบติดไม้ติดมือไปนำนะครับ ก็อย่าลืม
ผู้ใดฮู้หลายก็แนะนำกันได้ค่ะ
ครับ ฮู้หลายก็มาแนะนำกันนะครับ ผู้ใดอยากปลูก แม่ก็มีคำแนะนำดีๆ ดอก เพราะว่าแม่เฮ็ดเกษตรมาค่อนข้างจะโดนเนาะครับเนาะ
ตัวใดฮู้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็ก้ามกุ้งติค่ะนี่ เอิ้น ครับ ก้ามกุ้ง เมื่อก่อนก็นับใบขาย ตัดข้อขาย
โอ้
ต้นน้อยก็มีค่ะ
ครับแม่ อย่าไปเบิ่งชมพู่ ต่อชมพู่หวานๆ นั่นนะ ค่ะ มันเป็นแนวใดครับ
ชมพู่น้ำดอกไม้ ชมพู่น้ำดอกไม้ ชมพู่โบราณ
เอา ผมคือบ่เคยได้ยินชื่อมันแม่ มัน
ก็คุณไม่ใช่คนโบราณ
<laughs> แม่นบ่ครับแม่ มัน
มันจะบ่มีทั่วไปปานใดหรอก แม่เอาพันธุ์มาจากอยุธยาเนาะ จากพี่น้องเพิ่นเป็นคนอยุธยาเพิ่นปลูกไว้ มันจะหวานหอมหวานชื่นใจ มันบำรุงหัวใจค่ะ
เพิ่นมีสรรพคุณของเพิ่นทางด้านการรักษาบำบัดแม่นบ่ครับ
บำรุงหัวใจ
ผมบ่เคยเห็น
ความหอมความหวานของเขาอะค่ะ มันจะชื่นใจ
อ๋อ นี่บ่แม่ หน่วย
ค่ะ นี่หน่วย แต่
ตัวนี้เก็บได้บ่ครับ ถ้าซ้ำหน่วยสีนี่ครับ
ขนาดเนี้ย แต่นี่แม่ไม่ได้ให้ปุ๋ย ไม่ได้บำรุง ไม่ได้พ่นฮอร์โมน ลูกมันเลยไม่ค่อย
เป็นแบบอินทรีย์เลย แบบธรรมชาติเลย
แม่นค่ะ หนอนก็เลยชอบ
โอ้ หนอนก็เลยชอบเป็นพิเศษครับ เบิ่งติล่ะครับ
เพราะว่าบ่ได้พ่นยาพ่นหยังเขา
ผมเคยเห็นอยู่หม่องนี้หม่องเดียวนี่แหละครับ
ค่ะ บางคนว่าเกิดมาจน 50 60 บ่เคยเห็นก็มีค่ะ
บ่เคยเห็น
เพราะว่ามันบ่ได้มีทั่วไป มีแต่ชมพู่อีหยังล่ะที่หน่วยแดงๆ หน่วยเขาเขียวๆ เนาะ
ครับ
อันนี้มันเป็นโบราณ
โบราณ แล้วแม่ก็ปลูกไว้หลายพร้อมเด้นี่ ค่ะ นี่แม่นเบิดแม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะ ทางนี้ก็แม่น
โอ้ อนุรักษ์ครับพี่น้อง มีบักไฟ เอ้ย บักเฟืองบ่แม่
เฟืองหวานแต่บ่มีหน่วย
ว่าเฟืองหวาน เบิ่งต้นไปก่อนนะครับพี่น้อง
<laughs>
นี่ครับ หมาก โอ้ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับพี่น้อง หมากมันต่ำๆ เลยเด้ครับ สามารถมาเด็ดมาชิมแล้วก็มา
เก็บง่ายค่ะ
นี่ได้ครับ
กิ่งเขาสิโน้มลงมาต่ำ ขามป้อมก็หล่นสิเบิดล่ะ
<laughs> โอ้ บักขามป้อมก็มีครับพี่น้อง
ขามป้อมพื้นบ้านค่ะ แต่โบราณ
โอ้ นี่ครับ ขามป้อมครับ
มันหล่นใกล้สิเบิดล่ะค่ะ ตอนนั้นหลายหลาย
สวนนี่มีหลากหลายดิ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวศักดิ์ศรีสิขอแม่จักสองสามหน่วยไปชุ่มคออยู่ในรถ
เอาโลดค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน
ครับ ชิมครับ มัน อื้อหือ รสชาติหายห่วงเลย
มะขามป้อมแท้
อู้ ชุ่มคอแฮงแม่
มันเป็นพันธุ์โบราณค่ะ
เป็นพันธุ์โบราณ
แต่ไอ้ลูกใหญ่ก็เอามาปลูกนะ แต่มันไม่ได้สักต้น มะขามป้อมอินเดียเพิ่นนั่น
โอ้
หน่วยใหญ่ๆ
หน่วยใหญ่ๆ
แต่มันบ่ได้จักต้น ตายเบิด
โอ้ย ชมเพลินเลยครับพี่น้อง มาสวนแม่นี่ชมเพลินเลยครับ เดี๋ยวพิกัดนี่ก็อยู่บ้าน
หนองคูน
หนองคูนดอนใหญ่เฮานี่เนาะครับเนาะ
บ้านหนองคูนดอนใหญ่
ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี แวะเวียนเข้ามาได้ หม่องจอดรถสะดวกสบายครับ
ถ้าเข้ามาในบ้านหนองคูนบ่ฮู้ ถามร้านค้าเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกค่ะ อ๋อ สวนแม่ใหญ่แหม่ม
ครับ บ้านแม่ก็นี่ได้จากไม้ไผ่ครับพี่น้อง จากไม้ไผ่ที่แม่เฮ็ดแล้วก็
ไม้ไผ่ในสวนล่ะค่ะ
เบิ่งติล่ะครับ เอามารังสรรค์ได้อย่างสวยงามแฮงเลยครับพี่น้อง
ยังบ่ทันได้ล้างทำความสะอาดเลยค่ะ ของแต่แล้ว
<laughs>
ยังสดๆ ร้อนๆ หมาดๆ อยู่
นี่ครับ เอาจังได๋คลิปนี้สมมาพาควรแล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าเดี๋ยวเฮาจังพ้อกันใหม่ มื้อนี้ขอบคุณแม่ได้หลายเด้อครับ จ้ะ ต้อนรับพาชมสวน
ค่ะ
คลิปหน้าสิมาเล่นนำใหม่ครับ
จ้า
ทำนี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยิน